คือจิตเดิมว่าจิตที่มีกิเลสครอบงำ กิเลสครอบงำมันก็ดึงจิตให้ลงต่ำดึงให้ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตไปเป็นอะไรต่างๆเราก็ต้องพัฒนาดึงจิตให้สูงขึ้น ด้วยการไม่กระทำบาป ถ้าเราไม่ทำบาปจิตก็จะไม่ลงต่ำกว่าการเป็นมนุษย์ ถ้ายังอยากให้มันสูงขึ้นจากมนุษย์ก็ไปเป็นเทพเราก็ต้องทำบุญทำทาน แล้วถ้าเราอยากจะไปสูงกว่าเทพเราก็ต้องไปฝึกสตินั่งสมาธิให้เข้าฌานให้ได้เราก็จะได้ระดับพรหม แล้วถ้าเราอยากให้มันขึ้นสูงกว่าระดับพรหมคือระดับพระอริยบุคคล เราก็ต้องพิจารณาปัญญา ศึกษาอริยสัจสี่ศึกษาไตรลักษณ์พิจารณาร่างกายว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้น เราก็จะยกระดับจิตขึ้นไปจนกระทั่งถึงพระนิพพานเป็นขั้นสูงสุด และระดับแต่ละระดับนี้มันจะมีความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆความสุขของมนุษย์มากกว่าความสุขของสัตว์เดรัจฉาน ความสุขของเทพมากกว่ามนุษย์ความสุขของพรหมมากกว่าเทพความสุขของพระอริยบุคคลมากกว่าพรหม ความสุขของพระนิพพานเป็นความสุขที่สูงสุดเป็นความสุขที่ยั่งยืนถาวร ที่ไม่ต้องทำให้จิตต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ถ้าเราอยากจะพัฒนาจิตใจของเราเราก็ต้องปฏิบัติ ถ้าเราไม่อยากพัฒนาก็ไม่มีใครบังคับอยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไปเป็นได้ อยากจะไปเป็นเปรตอยากไปตกนรกก็ไปเป็นได้ ทำบาปเต็มที่อยากจะทำบาปก็ทำไป อยากจะเสพสุรายาเมาอยากจะเสพอบายมุขก็ทำไป แต่กฎแห่งกรรม มันทำหน้าที่ของมันมันไม่ต้องมีอัยการไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีศาลมาตัดสิน มันเป็นกฎอัตโนมัติ เพียงแต่เราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเกี่ยวกับจิตใจที่ไม่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนร่างกาย ร่างกายนี้ไม่ได้เป็นผู้ที่ไปรับผลของการกระทำบุญและทำบาปนะ ผู้ที่รับผลก็คือจิตใจที่เป็นธาตุรู้ที่มีความรู้สึกนึกคิด ตัวนี้แหละที่ไปรับผลบุญผลบาป และผู้ที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยๆ ถ้าไม่ได้รับการพัฒนาจิตใจให้ถึงขั้นพระนิพพาน ถ้าอยากจะเจอก็มาใส่บาตรตอนเช้าที่บ้านอำเภอทุกวัน ก็จะได้ใส่บาตรได้เจอตัว ถ้าอยากจะเจอตัวก็เพียงแต่ยกมือไหว้หรือกราบ ทักทายกันนี่ก็มาเจอได้ที่วัด หรือที่บิณฑบาตก็ได้ที่วัดก็มาช่วงวันที่มีแสดงธรรมก็มาช่วงบ่าย ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันพระ ก็จะแสดงธรรมที่หน้ากุฏิช่วงบ่าย 2 โมงถึงประมาณ 4 โมง 45 นาที ส่วนถ้าเป็นวันธรรมดาจะพบได้ก็ ที่ศาลาฉันวันธรรมดา ก็จะอยู่ที่ศาลาฉันประมาณ 9 โมงกว่ากลับมาจากบิณฑบาตก็จะฉันที่ศาลา ก็มาพบที่นั่นได้